เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Nioh นะครับ เกมเกมนี้ก็เป็นเกมสายเลือดซามูไรนะครับผม ผมเห็นแวบแรกนี่คิดถึง Onimusha นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทีมสร้างของ Capcom นะครับ เป็นทีมของทีมนินจาที่สร้างนินจาเกเดนนั่นเองครับ ก็น่าจะโหดไม่แพ้กันหรอก เห็นมาในสไตล์ของอะไรอะ Dark Souls เลยครับ แต่เปลี่ยนรูปแบบเป็นซามูไร แล้วก็อาวุธที่ให้มานี่เป็นอาวุธที่มีในเกม Onimusha ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ด้านหน้านะครับ เราเจอหนึ่งตัวครับผม เข้ามาเลยเข้ามาเลย มานี่ มานี่ มาให้ตีหน่อย ถอยก่อน เดี๋ยวไม่โดน มันต้องมีการดูดพลังคีด้วยนะครับ เรื่อยๆครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมสงสัยอยู่อย่างนึงก็คือไอ้ดาบเนี่ยครับ มันเป็นพวก player หรือเปล่าเนี่ย ชื่อมันแปลกๆนะครับ สังเกตดูเนี่ย อันนี้อะไรหกสี่ทักอย่างหนึ่งอัลเบียนหกสี่ ข้างล่างมีอีกเปล่าเนี่ยมีเพียบเลยครับ ลงมาดูกันดิ อันนี้ชื่อมาร์ตี้ เมฟฟี่ คนนี้ชื่อวูมูออสนะครับ เลเวลสิบสอง มีหลากหลายเลเวลค้ากันไป เดี๋ยวเราจัดตัวบนนี้ก่อนดิ ไม่รู้ว่าผมจะสู้มันได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เลเวลหนึ่ง น่าจะไม่ยากเท่าไหร่มั้ง โอเค มานี่มา มานี่ เสียบก่อน เปิดฉากก่อนเลย ถอย หลบ มา เข้ามา ถ้าไม่โดนนี่ต้องถอย กะก้าหน่อยดิ เออ ล่วงไปแล้ว ล่วงไปแล้ว เสียบซ้ำ เป็นไง จัด ปิดฉาก โอ้โห ไม่ติดท่าปิดฉากว่ะ ถอยก่อน ถอยก่อน เฮ้ย อย่ายิงธนูดิ อุ้ย ยังโดนอีก อุตส่าห์สไลด์แล้ว อุ้ย มีเดือยด้วย หลบก่อน หลบก่อน คือถ้าคีย์บอร์ดนี่มันจะเหนื่อยนะครับ เสียศูนย์เลย เสียศูนย์เลย อย่าปล่อยให้คีย์บอร์ดดิ เฮ้ย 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 อย่าพึ่ง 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 ใจเย็น ช้าก่อน ช้าก่อน เสียบไป ป้าเสียบ ค่อยๆเสียบ เออ ท่านี้ดี ท่านี้ดี เรียบร้อยล่วงไปครับ เก็บของมา เดี๋ยวไปจัดตัวต่อไปกันเลย เมื่อกี้พลาดท่าไปนิดนึง จริงๆมันจะตายตั้งแต่ทีแรกนะครับ เดี๋ยวลองเลเวลสิบสองตัวนี้ดูดิ ไอตัวนี้แหละน่าจะโหด อาจจะสู้ไม่ได้ครับ มา เดินเข้ามา เดินเข้ามา เสียบก่อนหนึ่งที มา มันอยู่ที่ทักษะการเล่นมากกว่าไอตัวเมื่อกี้แบบทักษะมันดีครับ เข้ามานี่ เข้ามานี่ แต่มันอาจจะเป็นบอทก็ได้ครับ อาจจะไม่ใช่ player เฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นดาวกระจาย นี่ดาวกระจายพี่ก็มี มาดวลกัน แบบนี้ ถอย ไม่สู้เลยเหรอ โอ้ สู้หน่อยดิ สู้หน่อยดิ เออ ตัวนี้ไม่ค่อยสู้นะครับ ขี้ขาด ขี้ขาด อย่างนี้จัดหนักไป แทงมันให้คีย์บทไปเลย ทำไมคีย์มันรีไวจังวะตัวนี้ รีไวมาก นี่เสียบ เลเวลมันเยอะด้วยแหละ ตั้งสิบสอง จัดต่อไป ทำไมทำไมตัวนี้กากกว่าตัวเลเวลหนึ่งเยอะเลย <laughs> ไม่ค่อยสู้อ่ะ เฮ้ย สู้ดิ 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 ไม่สู้ก็เสียบต่อ เอาให้ตาย เจอท่านี้หน่อย ล่วงมาเลยครับ กากกว่าตัวเลเวลหนึ่งอีก เดี๋ยวมีอีกอันหนึ่งทางด้านนี้ครับ ตรงนี้เลเวลเท่าไหร่เลเวลหนึ่ง ชื่อว่ามาร์ตี้เบตฟี่ออกมานี่มาร์ตี้ มาเจอกับพี่มามาให้พี่ตีหน่อย ฟาดไปก่อนเฮ้ยดับไว้ดับไว้เดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปว่าเราลุยมาสองส่วนนะครับต้องรีเลือดก่อน จะได้เท่าเทียมจะได้เท่าเทียมจัดไปเออกัดเบรกกัดเบรกเสียบเสียบอีกทีนึงถอยล่วงเลยซ้ำย่อตาย โอเค ทีนี้เราจะไม่สู้กับไอ้พวกที่ถูก summon ออกมาเลยครับเราจะลุยกันอย่างเดียวแล้วเดินมานี่เดินมานี่ เดินมาเดินมาเดินมา เข้ามานี่เข้ามานี่มานี่ตีไปก่อนถอย ค่อยๆเล่นเราจะเล่นกันแบบไม่รีบ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนอาวุธอื่นด้วยนะครับมันมีหลายอาวุธตอนนี้ขอเล่นหอกไปก่อนจัดมาจัดมาจัดมา ถอยมาถอยมา เสียบไปมาเดินเข้ามา หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน จิ้มไปจิ้มไปนี่กันเหรอล่วงไปไม่ตายซ้ำ โอเคลำดับต่อไปเราจะเล่นอาวุธอะไรดีเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาดาบออกนะครับ ผมว่าผมใช้เป็นเคียวดีกว่ามั้งอันนี้ครับ อันนี้รู้สึกว่าจะมีท่าโจมตีแล้วก็ทำให้เบรกนะครับเร็วขึ้น ลองอันนี้ดูก็ได้มั้งเดี๋ยวมันมีสองอันนะครับ แต่ว่าอันนี้ท่ามันเยอะกว่า damage อันนี้เจ็ดสิบเก้าอันนี้หนึ่งร้อยสาม โอเคลองอันนี้ดู แล้วก็ทีนี้เปลี่ยนมาใช้ดูนะครับเดี๋ยวซ้อมก่อน อ๋อประมาณนี้ คือมันจะมี stance ด้วยนะครับสามแบบมีแบบ power แบบกลางแล้วก็แบบ step นะครับอันล่างสุดนี่จะใช้ในการแบบหลบหลีกเป็นหลักนะครับโอเค คือด้านบนกันเลย ขอลองอันนี้แหละ ไม่ได้ก็เปลี่ยน ด้านหน้ามามานี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย โอ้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 ไม่น่าเปลี่ยนอาวุธเลยโอ้มาตายแบบกากๆอย่างนี้เลยเหรอ อาวุธที่เราไม่ถนัดนี่มันจะยากนิดนึง ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แย่ไปก็แล้วกันโอเค เดี๋ยวอาวุธง่ายๆนี่เราจะต้องลองกับตัวเบาๆหน่อยตัวเมื่อกี้ก็ถือว่าตีแรงอยู่นะครับทำไมมันตีผมเมื่อกี่ทีตายเลยวะเนี่ย เดี๋ยวลองตัวนี้ดูดิ เดินมานี่เดินมานี่ ลองดูโอ้ประมาณนี้เออแต่มันเท่ดีว่ะเฮ้ย แต่เสียดายว่าเราไม่ชินนะครับจังหวะมัน ต้องใช้หอกก่อนตอนนี้ เพราะถ้าเกิดว่าไม่ใช้หอกนี่ผมไม่รอดแน่นอนมานี่มานี่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่แคบที่แคบ ที่แคบนี่ใช้หอกไม่ได้ครับอันตรายตีไปก่อนเบาๆถอย มานี่โอ้ยโดนโดนโดน การก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ มาเข้ามาเข้ามาเสียบเสียบเสียบถอยหลบมา เดินเข้ามาเดินเข้ามาโอ้ตีไม่โดน มันบล็อกได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจังหวะนี้ถอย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  เอาตัวด้านหน้านี้ก่อนวุ่นวายจริงว่าไอ้หอกเนี่ยไอ้หอกนี่เสียบไปเสียบไป ยังไม่ตายอีกเสียบอีกทีนึงโอ้ทำไมเสียบไม่โดนวะโอ้โหแม่งเอ้ย เดินมาเดินมาตีตี ถอย ลืมดูดขี้เลยตีต่อตีต่อ เล่นยากแล้วต้องมาดูดขี้อีกโอ้โหเกมบ้าบออะไรจริงๆระบบนี้ไม่ควรจะมีนะเนี่ย ขึ้นบนกันเลยครับเมื่อกี้เราตายตรงนี้ มาเดี๋ยวต่อเลือดให้ เมื่อกี้อาวุธไม่ชินน้องเมื่อกี้อาวุธไม่ชินถอย มาเด้มาเด้ เดินเข้ามา ผมตีมันก็ไม่โดนนะอาวุธอันเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนแรกนะครับก็เลยทำให้แพ้ไป มานี้เออมามาไม่ยากนี่หว่านึกว่าจะยาก เรียบร้อยครับ คือเราใช้อาวุธไม่ถนัดนี่ก็ เสียเปรียบเติมเลือดก่อน แล้วก็ตรงนี้มีของนะครับเก็บของมา อุ้ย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  เฮ้ยผีหลอกผีหลอกโอ้โหมีผีเหรอ เฮ้ยทำไมหน้าตาเหมือนกูเลยวะเนี่ย <laughs> หน้าตาเหมือนเราเลยครับเดี๋ยวจัดการตัวนี้ก่อนปึกมาจากไหนที่กูตกใจหมดเลย อือตายไหมไม่ตายซ้ำก่อนเรียบร้อย มันคือตัวบ้าบออะไรเนี่ยเฮ้ยเป็น เอ็น พี ซี หรือไง หรือว่าจะเป็น player เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยคุยกันก่อนดิ ค่อยๆคุยกัน ใช้อาวุธนี้ก็ง่ายดิอาวุธนี้มันกากเมื่อกี้กูลองใช้แล้วไม่ดีมึงมาดิมึงมาดิเสียบ กันเหรอกันเหรอเสียบดิเสียบดิ หลบก่อน ไม่โดนหรอกเอออย่าใช้ธนู โอ้ยธนูนี่ยิงกาดเบรกเลย แม่งเอ้ยแล้วเมื่อไหร่ค่า stamina มันจะฟื้นเนี่ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ฟื้นคืนยากเหลือเกินเดี๋ยวจะให้โมโหนะแปลงร่างนะมามาจิ้มไป หลบก่อนหลบก่อนเอ้า ยิงธนูเฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ ไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วต้องถอยก่อน สองทีพอสองจังหวะพอครับ ตัวนี้ถือว่าเลือดเยอะอยู่ ถอยมาถอยมาถอยมา เข้ามานี้เข้ามานี้เสียบไปอื้อถอย โอเคสวยมาตีตีตี หลบก่อนเปลี่ยน stance ก่อนมั้งเอาเป็นแบบฝูงฝูงแรงแรงๆตี หลบมาหลบมา จังหวะนี้สวนเลยโอ้โหเสือกพลาดเมื่อกี้ หลบก่อนหลบก่อนเติมเลือด เติมเลือดก่อนเว้ยทำไมมึงไม่เติมเลือดเนี่ยเติมเลือดดิเออจะได้สูสีอื้อ กูชอบแบบชนะแบบง่ายๆเว้ยเฮ้ยย่าโอ้ไปโดน ไม่น่าพลาดเลยจังหวะเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตีตี สองจังหวะพอกำลังดีสองจังหวะสองจังหวะเออโอ้ยพลาดได้ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยโอ้ยชุดใหญ่ โชคดีรอดมาได้โอ้โห ช้าก่อนเสียบเสียบเสียบอุ้ยเออ กำลังจะตายแล้วอีกนิดเดียวเสียบเสียบอื้อ โอ้โหรอดมาได้ ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวเติมเลือดก่อน เฮ้อโอเค ของนี้เพียบเลย ส่วนมากก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตรงนี้ แล้วก็ด้านหน้ามีอยู่สอง ใจเย็นใจเย็นกันก่อนกันก่อน อื้อ เอาไอ้ตัวนี้ก่อนครับเสียบเสียบจิ้มเสียบ <laughs> ตกน้ำไปโอ้ มีฮามีฮามีแถมฮาให้นิดนึง ตีเบาๆตีเบาๆนี่ล่วงไปเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเข้าด้านในตรงนี้เลย แล้วก็อาวุธอันนี้นะครับไม่ดีผมเปลี่ยนก่อน ไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวจะลองเป็นขวานให้ดูก็แล้วกันครับโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นขวานบ้าง ขวานเป็นประมาณนี้ อันนี้สามเหลี่ยมเออได้อยู่ ถือว่าไม่ห่วยเท่าไหร่ครับ มีบอสพอดีตีไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน ฟันแรงมา ฟัน เป็นจังหวะถอยหลบตีแรง ทีเดียวพอทีเดียวพอโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งหลบมา มุมนี้ไม่ได้มุมนี้ไม่ได้ มุมมันแคบไปเฮ้ยมาตีอะไรกันแคบๆวะเนี่ย ตีตีหลบมาตีก่อน ถอย ได้อยู่ได้อยู่จังหวะนี้สวน ลวงไปเลยครับปิดฉาก โอเค แล้วก็ตรงนี้จะมีจุด save นะครับแล้วก็เติมเลือดได้ด้วยครับ เติมเลือดมาก่อนเลย เรียบร้อย แล้วก็สามารถที่จะอัพตัวละครได้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าผมอัพได้หรือยัง เพิ่มความแข็งแกร่งไปก่อนดีเลย เมื่อวานผมก็เก็บเลเวลกันไปหลายขั้นอยู่ อ่าโอเคทีนี้ก็ไปลุยกันต่อเลยครับ เดี๋ยวใช้เป็นหอกต่อดีกว่า ถ้าเกิดว่าใช้อย่างอื่นนี่ผมกลัวว่าผมจะเล่นไม่จบมากกว่า ลงล่างกันเลยเจอบอสเจอบอสเฮ้ยกดผิดกดผิดอู้เป็นท่าไม่ตายถือว่าซวยไปก็แล้วกันยายจัดอย่างเดียวจัดอย่างเดียว เฮ้ยจ้าตายไหมเรียบร้อย ลงนี่ต่อเลย โอ้ไม่ได้กดผิดเลยครับ เกมนี้มีเปิด ability ถ้าไม่ตายด้วยครับผมหุ้ยด้านบนตัวหนึ่ง ทันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ดูดูแล้วน่าจะหมดซะก่อนนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราข้ามแบบธรรมดาก็ได้ จะได้แฟร์ๆตีไปเบาๆ เบาๆเออประมาณนี้เข้ามาเลยเข้ามาเลยเล่นเบาๆถ้าตีทีละครั้งแล้วก็หลบเฮ้ยใครใครใครยิงกูวะเดี๋ยวอย่าพึ่งโอ้ ข้างบนข้างบน ช้าก่อนช้าก่อน stop stop แม่งเอ้ยเขากำลังสู้กันแบบแฟร์ๆมึงนี่วุ่นวายจริงเออล่วงไป ตามลงไปฆ่ามันก่อน แม่งเลวมึงเลวมากมึงเลวมากจิ้มไปจิ้มไปโอเคเคลียร์ข้างหลัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยเสือหลบไอ้โอ้ยโอ้ย ได้แค่จังหวะเดียวอะเฮ้ย สองจังหวะไม่ได้ครับเสียศูนย์หลบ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 โอ้ยยังไงโดนเลย บอกแล้วว่าอย่าพลาด ผมชอบลืมกดกันอยู่เลยเนี่ย มันมีปุ่มกันด้วยนะครับ ยิงไปเสียบเออตีตี ได้อยู่ หลบก่อน เอาทีเดียวพอ ทีเดียวทีเดียว เข้ามาเข้ามา เดินเข้ามาดิ เดินมาดิเออไม่เดินเหรอ ไม่เดินจิ้มอุ้ยโดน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  ตายดีกว่าเนี่ยตายดีกว่าเนี่ยไม่ตายรอดได้รอดได้หลบก่อน อุ้ย ช้าก่อนช้าก่อนใจเย็นโอ้ยโดนผิดจังหวะถอยถอยถอย ทำไมมาวันนี้มันโหดกว่าเดิมวะเนี่ยอุ้ยหลบมาจิ้ม จิ้มไปถอย เหมือนมันจะตีแรงนะทั้งที่ผมใส่ชุดเกราะก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่เนี่ยอันนี้ อะไรวะเนี่ย มาเลยลบ จังหวะนี้แหละสวนไป เฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอยเฮ้ย มาไม่ต้องเติมเลือดแล้วมา ตายเป็นตายตายก็เล่นใหม่ มาเลยมึงมาจิ้มจิ้มจิ้มเออชนะ เติมเลือดโอ้โอเค เข้าด้านนี้ต่อเลย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ล่มไอ้ล่มไอ้ล่มนี่เป็นผีญี่ปุ่นครับมีมาเนิ่นนานแล้วตัวนี้ ถอยก่อนถอยก่อน ตีตีตีเออ โอเค แล้วก็เก็บของตรงนี้มา มีของอยู่ เอาละครับจากจุดตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะ speedrun กันเลยครับผม ไปกันรัวๆไปฆ่าบอสกันเลยดีกว่า ไม่ต้องเสียเวลากันแล้วเราจะฆ่าเฉพาะตัวหลักๆก็พอ เปิดประตูมา ทางด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นบอสนะครับ แต่ว่าประตูตอนนี้มันจะล็อกอยู่ นี่ไงครับประตูล็อกอยู่โอเค เดี๋ยวมาด้านนี้ก่อนไอ้ตัวนี้อีกแล้วเหรอวุ่นวายอยู่ในตัวนี้จิ้มโอ้ไม่โดน มันไวอยู่ครับแต่มันตีไม่แรง เฮ้ยเออเฮ้ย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  ให้ตีโดนหน่อยดิเออมามาอุ้ยโอ้แม่งไม่โดนสักท่าหนึ่งอุตส่าห์ทำท่าซะเท่เลยโคตรเกลียดเวลาค่า stamina หมดแล้วก็มายืนเหนื่อยยืนหอบเนี่ย ว้าวมึงแปลงร่างได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห อะไรวะเฮ้ย มึงจะโหดไปแล้วเนี่ยอุ้ยโอ้ เอ้ย อะไรวะเฮ้ยอยู่ดีๆก็แปลงร่างถอยลบก่อน มึงโกงกูเกินแล้ววันนี้ เมื่อวานมันไม่มีแบบนี้ดีกว่า <laughs> อะไรวะเฮ้ยเกมนี้มีการ random ด้วยถ้าเกิดจบไปรอบนึง ยากกว่าเดิมเหรอโอ้เมื่อวานมานี่อย่างง่ายครับชิวๆเลย ศัตรูไม่ได้แปลงร่างแบบนี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง จิ้มก่อนดูดมาโอเคหลบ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 เออไม่โดนจิ้มจิ้ม ดูดเฮ้ยดูดไม่ขึ้นดูดไม่ขึ้นเอาไหมดูดไปเออได้หรือเปล่าเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ถอยถอยถอย เติมเลือดก่อน อย่าให้โมโหนะโอ้ยหินหินโอ้ปาหินนี่กับโกเลมกูมีระเบิดกูมีระเบิดโยมาดิ เข้ามาเข้ามาเอาระเบิดเอาระเบิดไปโอ้ยโดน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  ถอยก่อนถอยก่อน หลบก่อนหลบก่อนเติมเลือดเติมเลือดเลือดจะหมดแล้วเนี่ยอุ้ยจ้ะ ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่ารีบร้อนอื้อดูดพลังมา เข้าไปตีต่อตีต่อดูดหลบมา เดี๋ยวต้องอาศัยจังหวะดีๆเข้าด้านหลัง เข้าด้านหลังก่อนโอเค จังหวะนี้ตีรัวๆตีรัวๆดูดพลังตีต่อตีต่อตีต่อดูด เรียบร้อยไหมโอ้โห ตกใจหมด นี่เมื่อวานมันเป็นแค่ตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ฆ่าโคตรง่ายเลยเนี่ยวันนี้กลายเป็นตัวใหญ่ได้ด้วยว่ะเออแปลกแปลกดีครับเกมนี้ ไม่เหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปด้านนี้มันจะมีคล้ายๆกับไอตัวใหญ่ถือขวานหนึ่งตัวนะครับ ผมจะเข้ามาดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันเปลี่ยนแปลงก็แสดงว่าเกมนี้มันจะแรนดอมศัตรูนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนไปถ้าเกิดว่าเราจบไปรอบแรกอะไรประมาณนี้ ทำให้เล่นยากขึ้น โอเคเก็บมา แต่ตอนนี้เลือดผมนี่เหลือน้อยมากเฮ้ยได้หอกใหม่มานี่หว่า หอกใหม่ดีหรือเปล่าเนี่ยลองดูดิหอกใหม่ อยู่ตรงไหน ทำไปทำมาหอกใหม่เมื่อกี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเอาอันเดิมนี่แหละ โอเค ยังเป็นไอ้บอสขวานเหมือนเดิมถ้าอย่างนั้นก็โกยก่อนแล้วไม่สู้ เลือดเหลือน้อยหนีดีกว่าเว้ย อย่าไปสู้กับมันครับ มาด้านนี้มาด้านนี้ ตรงนี้มีของเก็บของก่อนใครตามมาข้างหลังเนี่ยอุ้ยหลบทันได้ยินเสียงฝีเท้าโอ้ยโดนระเบิดอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดมุมติดมุม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนช้าก่อน stop stop ขอเติมเลือดก่อนได้ไหมเติมเลือดก่อนเฮ้ยไม่ให้เติมมันไม่ให้กูเติมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยจังหวะนี้กูติดมุมกูติดมุมเฮ้ยอย่าทำให้ตายแม่งเลยมาเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 อะไรวะแม่งมีท่าเยอะจริงมึงอย่าตายไหมเรียบร้อยโอ้โหต้องมาใช้ท่าไม้ตายกับไอตัวกากาพวกนี้เลย เติมเลือดก่อน เติมเลือดเติมเลือดไวๆเออเรียบร้อยครับ อัพเวลได้หรือเปล่าเนี่ย ได้ค่า เอ็กซ์ พี มา หกพัน เพิ่มความแข็งแกร่งไป โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ไปลุยกันต่อเลยครับผม เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปเอากุญแจนะครับด้านบนนี้ก่อน ในนี้มีกุญแจอยู่ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้จะเป็นบอสนะครับ จะเข้าไปฆ่ากันไหม ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธก่อนนะครับ ผมไม่ค่อยได้ลองเล่นดาบเลยเนี่ย เดี๋ยวลองเล่นดาบดูดิ เอาละครับตอนนี้ผมก็เตรียมดาบพร้อมนะครับทีนี้ก็ไปลองฆ่ามันกันเลยครับ โอเคจัดไปจัดไปมาถอยก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆมีอะไรค่อยคุยกัน ช้าก่อนช้าก่อน ฮึบหลบมาตีทีเดียวพอถอย ตีได้ทีเดียวเฮ้ยหลบหลบก่อนตีแล้วก็ถอย มันได้ทีเดียวครับบอสเกมเนี้ยส่วนมากจะไม่ค่อยได้หลายทีหรอก อุ๊บกิ้งมาโอ้ยังโดนอีกอุตส่าห์กิ้งแล้ว หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ตีตีโอเคสองทีหลบ ได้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 ทีหนึ่งหลบมาหลบมา โอเคสองทีสามโอ้ยตีเกินไปนิดนึงไปสามเลยเฮ้ยเดือยเดือยเดือยอุ้ยถอยถอยถอย เติมเลือดก่อนขอเลือดหน่อยข้างหลังข้างหลัง โอเคแม่งยังโดน อุตส่าห์จะเข้าด้านหลังยังโดนครับตีฟัน เสียเก้าเก้าเงี้ยวะโอ้ทำไมเบาจังวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเข้ามาเข้ามาลบตีไปหนึ่งทีถอย ตีตี อ๋อลืมไปครับมันเปลี่ยน stance อยู่ตอนนี้ หลบมาก่อนหลบมาก่อนฟันหนึ่งที ดูดมาดูดมากิ้งหลบ จัดไปหนึ่งทีโอ้โอ้เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ถอยถอยหลบอุ้ยไม่ทันเติมเลือดเติมเลือด มากิ้งหลบ เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเลยลงมาดิดิลงมาดิดิกล้าหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนบอกแล้วอย่าไปท้ามัน บางทีต้องถอยก่อนอุ้ยโอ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 ้ยโดน เฮ้ยอบ เดี๋ยวเติมเลือด ไม่เงยทำไมใช้เลือดเยอะจังวะเนี่ย อุ้ยเซอ ตีอุ้ยอ่าได้สองทีเว้ยมาอีอีสองทีเออเป็นไงล่วงไหมอีกทีเดียวครับเฮ้ยจ้าเออโอ้พลาดพลาดอีก ทีสุดท้ายเมื่อกี้อย่างเท่เสือกพลาดเรียบร้อย โอ้ชนะมาได้ วุดวิดเหมือนกัน เข้าด้านในต่อเลย เปิดมาเปิดมาเก็บของก่อนนะครับ เปิดของมา เรียบร้อยได้ของมาแล้ว แล้วก็กล่องนี้ต่อเลย โอเค เกมมันจะมีการสุ่มนะครับแล้วก็หลังจากที่เราจบไปรอบนึงนี้จะมีการเพิ่มความยากด้วยนะครับ ไอ้เมื่อวานในกล่องเนี้ยมันจะเป็นตัวปลอมนะครับผม แต่ว่าพอเราจบไปสักรอบนึงมันเปลี่ยนไปอยู่ตรงนู้น แล้วก็บอสบางตัวที่เคยกากนะครับก็เก่งตัวกระจอกกระจอกที่เราเจออะไรพวกเนี้ย จากเก่งนะครับกลายเป็นกากจากกากกลายเป็นเก่งโอ้งงเหมือนกันครับ ก็ถือว่าดี มันทำให้เราเล่นได้หลายรอบไง ทีนี้ก็เดี๋ยวขึ้นด้านบนนะครับไปเอากุญแจกันเลยดีกว่า ต้องรีบ speed หน่อยแล้ว เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปหนี มาด้านนี้เลย ขี้เหนื่อยไปนิดนึง จังหวะที่เราเหนื่อยนี่ห้ามโดนตีนะครับ ถ้าโดนตีนี่แย่หน่อย วิ่งไปวิ่งไปปล่อยไปเลยครับตัวนี้โกยก่อนโกยก่อนเก็บกุญแจมา เฮ้ยได้กุญแจมาหรือยังเนี่ย แม่งเอ้ยเหมือนเก็บไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นไปใหม่อีกแล้วตอนนี้กลับมาอีกทีนึงมันหายไปไหนแล้ววะเนี่ย ไอตัวใหญ่อยู่ดีหายไปเลยครับอะไรวะ แสดงว่ามันหล่นข้างล่างเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งพึ่งที่แคบที่แคบที่แคบจิ้มจิ้มเออเรียบร้อย ผมว่ามันอยู่ข้างล่างหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีว่ะ หายไปไหนอะ ยังได้ยินเสียงมันอยู่นะครับแต่หาตัวมันไม่เจอ ตอนนี้ได้กุญแจมาแล้วก็เดี๋ยวไปฆ่าบอสกันเลยนะครับ ขอมาเติมเลือดก่อนรอบนึง เราจะได้เข้าไปแบบพร้อมๆนิดนึง โอเค แล้วก็เดี๋ยวอาวุธที่เราจะใช้นี่จะใช้อะไรดีวะ ใช้ดาบก็ได้มั้ง ไม่ดาบก็หอกนะครับเฮ้ยแต่ว่าผมว่าผมใช้ค้อนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวคายตัวนี้ก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งชอบปาระเบิดในตัวเนี้ย มาตีตี ดูดคิโอเค จิ้มไปจิ้มไปอื้อเรียบร้อย เปลี่ยนอาวุธแป๊บ เอาเป็นค้อนมั้งครับ ใช้หลายๆอาวุธจะได้มันๆ ค้อนอันนี้ร้อยห้ามีค้อนกี่อันเนี่ยอันนี้ร้อยหนึ่ง อันนี้ Close Combat Critical แล้วก็อันนี้เอออันนี้รู้สึกว่าจะมี ค่าคีย์นะครับลดลงถ้าเกิดว่าเราใช้ stance แบบ strong parry บวกแปดด้วยเออเอานี้แหละ แล้วก็เปลี่ยนเป็นค้อนดู ค้อนนี่มันจะตีช้าหน่อยครับแต่ว่ารุนแรงไอ้ตัวนี้ตีต่อตีต่อรอบนี้มึงจะแปลงร่างอีกไหมนี่ไงครับ พอบทมันจะไม่เก่งก็ไม่เก่งครับ เมื่อกี้รอบแรกมานี่มันหลบอย่างเดียวแล้วก็เปลี่ยนเป็นร่างใหญ่ได้ด้วย เก็บของมาเก็บของมา เปิดประตูก่อน โอเค แล้วก็ตอนนี้บอสอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใช้หอกดีกว่ามั้ง ตัวเล็กๆนี่ต้องใช้หอกตีตี ตีตีถอยถอยตีตีถอยถอยตีตีถอยถอยอื้อถอยก่อน มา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 ตีไปตีไปตีไปโอเคตายไปก่อนหนึ่งตัวตัวสุดท้ายเฮ้ยเดี๋ยวพลาดแม่งเอ้ยพอพลาดนี่โดนไปสองทีเลย โอเค ไม่น่าจะเป็นปัญหาเท่าไหร่หรอก ทีนี้ก็ขึ้นด้านบนเลยนะครับ ด้านบนมาอีกหนึ่ง ถอยก่อนถอยก่อน จริงๆถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเลยนี่จะดีกว่าการสู้นะเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตีตีตีโอเคหลบก่อนไม่ยากตัวนี้ไม่ยากง่ายๆมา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 หลบข้างหลังจิ้มไปจิ้มทีเดียวพอไม่ต้องจิ้มเยอะ อย่าไปจิ้มมันเยอะโอเคได้อยู่ได้อยู่มาโอ้โอ้เดี๋ยวลืมกดกันโอ้โห ช้าก่อนช้าก่อนติ้งดิ้งเลยดิหลบมาหลบมา ได้จิ้มจิ้ม จิ้มล่วงไปปิดฉากปิดฉากอื้อเคลียร์ โอ้ไม่เคลียร์โอ้ อุตส่าห์จิ้มไปไม่เคลียร์ เดี๋ยวต้องเติมเลือดก่อน ต้องเข้าไปแบบเลือดเต็มๆนิดนึง โอเคพร้อมไปลุย ไม่แน่อาจจะต้องตายสักรอบหนึ่งนี่ครับตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตายนี่ถือว่าโชคดี กำลังนั่งร้องอยู่เลย เป็นไงแฟนทิ้งเหรอ <laughs> เสียงผู้หญิงนะครับ เหมือนจะพูดถึงโนบุยาสะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องมาเจอกับพี่ โอ้เลือดตกลงมาแบบ เป็นดอกไม้ เป็นไอควันขึ้นมาคล้ายๆกับเป็นพลังออร่าอะไรสักอย่างนี่ครับ โอ้ยกรงเล็บน่ากลัวมาก เป็นไงเป็นไงอูมีเขาด้วยว่ะเฮ้ย มีทั้งเล็บที่แหลมแล้วก็มีเขาสีส้ม โอ้หน้าตาสยองมาก อู้ท่าทางจะโกรธน่าดู ปานี้ให้พี่บ้างก็แล้วกัน อย่าโหดเกินไปเฮ้ยอย่าพึ่งทีเดียวพอทีเดียวพอจังหวะนี้ตีต่อ โอเค ดูดมา เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตายอยู่ตายอยู่ ดูดสแตนถอย จังหวะนี้ตีหนึ่งทีโอเคหลบก่อน ตีหนึ่งที โอเคได้อยู่ได้อยู่ครับเอ้ยหลบหลบหลบ ไม่โดน ถอยมาก่อนถอยมาก่อนไม่ต้องรีบทีละครั้งสองครั้งเฮ้ยจ้าจ้า โอเคถอย ไม่โดนไม่โดน เติมคีย์ก่อน ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย มีโกดมีโกดทำมาเลยหลบมาไม่โดนตีหนึ่งทีเบาๆตีได้ทีเดียวกิ้งก่อน จัดไปจัดไปสองชุดดูด เป็น step เป็น step ดาวกระจายดาวกระจายเฮ้ยเฮ้ยโดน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 โอ้ไม่น่าดาวกระจายเลยกำลังดีเลยกำลังสวยฮึบหลบก่อนตีตีโอเค กิ้งก่อน หนึ่งทีพอ ถอยก่อนครับ เดี๋ยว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  มันจะเอายังไงเนี่ยเฮ้ยมันใช้ท่าไฟโอ้ยโดนเลยเติมเลือดก่อน ใจเย็นๆหน่อยดิ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งตีค้อนไปโอ้ยโดนไปหนึ่งทีเฮ้ยหลบโดนทีเดียวโดนทีเดียวยังได้อยู่ เฮ้ยมันกิ้งมันกิ้งเฮ้ยมันกระโดดไม่ให้กิ้งเรานี่กิ้ง <laughs> โอ้เล่นมุกเล่นมุก ใจเย็นๆใจเย็นๆหน่อย ทำอะไรเนี่ยโอ้ยโดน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้วเจ๊บ้าแล้วเจ๊จ้าจ้ามาดูดพลังมา เดี๋ยวก่อนถอยก่อน ค่อยๆเป็นค่อยไปอย่าพึ่งรีบร้อนเดี๋ยวจะตายซะก่อน ตีไปหนึ่งทีโอเคจัดอีกสองดอกเฮ้ยหลบก่อนพันขวดไป เออถอยมาถอยมาถอยมา เรื่อยๆไม่รีบเรื่อยๆ หลบมาหลบมา ขอหนึ่งทีอือ โอ้ยถอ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 ยก่อนถอยก่อน หลบหลบหลบ ถือว่ามันเหนียวใช้ได้นะครับตัวนี้ เลือดเยอะมากจัดต่อไป กิ้งหลบไม่โดนตีต่อทีเดียวพอ หลบหลบหลบได้อยู่ได้อยู่ไม่โดนไม่โดนจัดต่อครับ เดี๋ยวค่อยใช้ท่าไม่ตายตอนไม่ไหวจริงๆโอเคทีเดียวพอ ถอยมา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กิ้งหลบ จังหวะห้ามผิดจังหวะห้ามผิด มันใกล้ตายนะครับอีกนิดเดียวครับ เป็นไงเป็นไงเป็นไงไม่โดนไม่โดน ถอยก่อนถอยก่อนใช้ท่านี้เขาเหรอโอเค ขอใช้ท่าหน่อย ตีไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม่ตายทำไม่ตาย ย่าทำไม่ตายก่อนเลยฉุกเฉินฉุกเฉิน หลบก่อนหลบก่อนตีตีสวนตีสวนไปมาเด้ ตีอย่างเดียวตีอย่างเดียวเรียบร้อยนี่ โอ้เสร็จแล้วครับ ใช้ท่าไม้ตายยามฉุกเฉินช่วยเราได้ เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับ Nioh demo นะครับงั้นเราเป็นว่างานใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ